สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้กลับมาอยู่กับ เช้าวันจันทร์ ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้องเนาะตรงกับวันแม่นะครับพี่น้องเนาะ มาพอเพียงกับพามาอยู่ตลาดนัด บ้านหนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ ตลาดนัดแห่งนี้เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์นะครับเปิดทุกวันจันทร์ก็จะมีงัวเลี้ยง งัวเลี้ยงสายเลี้ยงสายขุนครับเข่าหลายพี่น้องส่วนมากจะเป็นงัวเลี้ยงครับ งัวเลี้ยงสายเลี้ยงสายขุนสายเก็บเข้าครับวันนี้พาไปเบิ่งครับเด้อ พาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องนี่งัวกำลังเข้าครับรถในห้อยก็กำลังที่เอา ลงรถกันครับ ลงรถมาลงข้างล่างไว้ที่แหละครับ เดี๋ยวที่พาไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปถามครับพี่น้อง พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเมื่อนี้มาพ่อกับคุณพ่อคุณพ่ออย่างนี้ครับโทษนะครับ
พ่อสุทัศน์ครับ
พ่อสุทัศน์เนาะพ่อมาจากไหนวะ
นะ
มาจากไหน
มาจากแจ้งข้อครับ
เจียงคอเนาะคุณพ่อได้แม่ลูกมาเนาะ
ครับผม
โทษนะพ่อแม่ลูกเป็นลูกตัวแม่ดิพ่อเนี่ย
ครับลูกตัวเมีย
โอ้งามเนาะ ลูกแรกบ่คือพ่อ
ลูก ลูกสองนี่แหละครับ
ลูกสองตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่สองเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นทับหลอดหรือทับแท้ทับเทียมไอ้ทับมัน
ครับครับหลอดครับ
ทับหลอดมาลูกพ่อมันบ่ครับนะ
ครับ
พ่อมันตัวไหนลูกบ่
บ่รู้ครับ
อืมถ้าเป็นงอหลอดเนาะ
ครับ
อันนี้แม่เขาทับยังไง
บ่รู้คือกันผมบ่ได้ถาม
โอ้เอาเปิดเท่าไหร่พ่อเอา
เปิดไว้สาวแปดครับ
เปิดสาวแปดเนาะสองหมื่นแปดพันต่อรองได้อีกนะพ่อเนาะ อืมครับสองหมื่นแปดพันครับ เอาพ่อบอกเบอร์นี้มีเบอร์ป่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่หกห้า
สี่สี่หกห้า
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามคุณพ่อ
สุทัศน์
พ่อสุทัศน์มาจากแก้งคอเนาะเอาคุณพ่อครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ้งครับ
ครับผม
สองหมื่นแปดครับแม่ลูก
ตัวได้แต่ว่าหากบ่บ่ปล่อยส่งบ่มีรถรับส่ง
เออเป็น อันนี้เป็นตลาดอยู่ราคาอยู่นี่เนาะ
ครับ
ครับผม
สาวแปดละ แต่ว่าหากบ่ส่ง
ครับเนี่ยเราห้องไว้สองหมื่นแปดโอ้เนื้อหนังดีอยู่เนี่ยครับลูกเขากระแดงดีอยู่ ลูกกระแดงดี หนังดีเรื่องครับลูกอะ พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อได้มาจากตัวพ่อเมื่อน่ะ
ได้มา สามสาวกับแม่ลูกหนึ่ง
อันนี้อันนี้สาวหนึ่งสาวหนึ่งสาวแรกก่อนเอานี่สาวแรกสาวเบื้องสาวแรกก่อน
ครับครับ สาวแรกว่า
เนี่ย เนี่ย
ว่าสี่พันว่าสิบสี่ไหมสาวแรกนี่ไหม
มือ สาวแรกห้องมือซีเนาะพ่อเนาะอ๋อสูงดีเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อถ่ายชัดๆก่อน อืม อันนี้เราห้องไว้หมื่นสี่ครับต่อรองได้อีกอยู่ครับตัวเนี้ย
ก็เออมันออกจากหมู่ไม่มันกับ
มันตื่นแน่อยู่
คอยในธรรมดางัวหลายตัว
อืมอันนี้ได้อพ่อ
อันนี้ว่า ห้าพันหา
หมื่นห้าพันห้าเนาะเออเป็นสายงวงามเนาะ
ครับ ครับ
ครับแม่สาว
คุยได้
ตัวนี้เป็นเป็นงวงามเลยแม่สาวพร้อมพร้อมผสม
ครับ ครับพร้อมเลยมันขึ้นอยู่เมื่อวานบอดนั่น
อืมขึ้นแล้วท่านได้ทับเนาะสูงกับประมาณร้อยโอ้หูดีตัวเนี่ยหูสั้นดี
ครับครับครับ อ่า
นางดีเครื่องกุ้นกุ้นเชียงคนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาเปิดเลยพ่อตัวนี้เอา
เปิด ยี่สิบสองห้าร้อย
ยี่สิบสองห้าร้อยเอาคุณพ่อบอกเบอร์นะครับคุณพ่อ บอกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้คนหมักน้ำ
เบอร์โทรศัพท์ผมอยู่กับยายแม่ยายน่ะได้ไหมครับอยู่กับคุณแม่อยู่กับคุณแม่ลำดวนครับ
เบอร์เยอะคุณแม่เดียโอ้เดี๋ยวไปถามคุณแม่ก็ได้ครับแม่ลำดวนเนาะ ครับเอาพ่อพลครับขอให้หมานครับผมเดี๋ยวผมถามเบอร์กับคุณแม่ลำดวนเนาะ
ครับครับ
ครับผมครับ
หุ่นดี
อืมงามตัวนี้
พร้อมครับ กันอีกประมาณสักเท่าไหร่มันขึ้นอ่ะยี่สิบมื้อเด้
อืมยี่สิบเอ็ดครับพ่อ
ว่านี่ละ ขึ้นอยู่เมื่อวานน่ะโค้มเขา อ้าวว่าหน่อย
เดี๋ยวใช้ชัดๆก่อนตัวเนี้ย
ใส่ได้อยู่เด้ ว่าถ้าได้เปลี่ยนฮอดสะพายมันมาสะพายเจ้าของมันสิขั้น
อืม
ว่านอนหน้าก็เลยปั่นอัน ปอฟางเล่นปะเนาะมา
อืม
ใส่งัวอีหลีปะวะ
อืม
เข้าปอฟางเลยเนี่ย
คุณแม่คุณแม่ผมถามคุณพ่อแล้วบอกเบอร์คุณผมเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสี่สามเจ็ดหนึ่งเก้า
เก้าห้าสี่ สามเจ็ดหนึ่งเก้าคุณแม่ลำดวนเนาะได้มาสามตัวคุณถามคุณพ่อแล้วล่ะเนี่ยงานไม่พอเนาะแม่เนาะ
แมน สามตัว
เอาให้มันหมานนะแม่เด้อ
ตายอยู่หาปัญหาหลาบักกัน
เฮ้ย มาพูดเดี๋ยว
ขายได้ดีด้วย
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อคุณพ่อได้มาส่งตัวเนาะพ่อเนาะหลายตัวอยู่เนาะแต่หาลงรถนี่งามๆเนาะสีแดงๆ
ครับครับ ครับครับ
อืมเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวเนี่ยคู่เนี่ยยกคู่ดิ้งเด้
คู่นี้ผมเที่ยว ยี่สิบสี่ครับคู่นี้ยี่สิบสี่
อืม ยี่พี่ก็ตกตัวละสิบตกตัวละสิบสองร้อยเนาะหมื่นสองพัน
ครับต้อง ครับตัวละสองพันครับตัวสองพันครับครับ
หมื่นสองพันครับนี่ งัวแม่สาวเนาะสีแดงจัดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับสาว ครับ
อืม
สีไห่แดงที่ละฮะ
สีดีสีให้ใจรักแดงดี
ครับครับ
ตัวนั้นก็นาดีนะอ้วนดีเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับครับ
ออกไข่หน่อยนึง ทั้งเทิงนี่ได้พ่อเนี่ยทั้งเทิงนี่เป็นลายเท่าไหร่ตัวผู้เนี่ย
คู่นี้ผมเอาสามพันห้า
คู่คู่แดงนี่เนาะอืม
คู่แดงครับตัวหนึ่งเจียว
ตัวขาวนั่นเด้
หมื่นสิบห้าร้อย
ตัวตัวขาวมือสิบห้าร้อยเนาะ
ว่าไว้ครับครับครับ
อืมครับเนี่ยเราเปิดไปนะครับตัวนี้สามพันห้าเนี่ยคือหมายความว่า
หมื่นสามพันห้าสองตัวครับสองตัว
หมื่นสามห้าคือตกตกตัวละหมื่น หมื่นหมื่นกับอีกพันห้าร้อยเนาะ
ครับครับครับ
นี่ครับสองตัว
เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับอยากมาตลาดไร นอนบ่หลับตื่นตั้งแต่ตีสี่ประมาณ บาดที่นี่ไปรุ่นอันนายกอบจ
อืมพ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่เฮ้อพ่อ
รุ่นพ่อใหญ่อารามรุ่นได้รุ่นนี้
มีตั้งลูกอยู่ตั้งนาโถอยู่ตั้งนา
โอ้เดี๋ยวได้ไปถามให้นะครับเด้อพ่อเด้อครับผมครับ
ครับ
ทางบ้านข่าวเอาเบอร์หนึ่งเบิด เอาเบิดเลยนะเขาต่อฮอดห้า
เนี่ยครับตัวนี้เราห้องไว้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ่าเดี๋ยวกำลังขอเปิดโทรศัพท์เพื่อนไหนครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่สามหนึ่งห้า
สี่สามหนึ่งห้า เจ็ดสองหนึ่งพ่อให้ยังครับผม พ่อพ่อยังครับ เอาครับเอาเป็นอย่างบุญนี่ครับครับโทรหาเรานะครับเด้อนี่ครับ ครับว่าเป็นอย่างนะครับพ่อ
สาว
สองสาวเอาให้นี้สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดี
วันนี้ได้สาวสองสีเนาะมาวันนี้เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยแดงๆเนี่ย
คู่นี้เปิดไว้สามพันห้า
สามพันห้าร้อยตกตัวละ
จ้าตอนนี้เปิดไว้สองพันตอนนี้เปิดไว้สิบห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นกับ
สิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้หมื่นสองพัน
ค่ะ
อ๋อครับห้องตัวอะไรเนาะ
ค่ะ
อืม
สาวงามครู
เอาให้บอกเบอร์นะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
แปดหกหนึ่งศูนย์เนาะเอาครับ
ค่ะ
ห้อยนี้เนาะ
ค่ะ
อืม ครับให้ต้นสวัสดีครับผม
ดีครับ
ครับวันนี้ได้มาจากตัว
สี่ตัวครับ
อันนี้แม่นบ่ตัวผู้เนี่ย
แม่นอยู่ครับ
ตัวผู้นี่เอาเปิดตัวผู้นี่ก่อนเท่าใดเนี่ย เอาถามกันหน่อยเพิ่นถามอยู่
ตัวผู้อยากได้สิบหกห้าร้อย
โอ้หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อย
อืม เป็นพ่อพันธุ์ในตัวนี่เนาะ
ครับ
หมื่นหกห้าร้อย
เพราะคุ้มฝูงได้อยู่เนี่ยหนังดีอยู่
อืม ตัวตัวตัวขาวเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้แม่นี่เดี๋ยว
ตัวนี้แม่ม่านครับ
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับน้อย
ตัวนี้ท้องหาเดือน
ท้องห้าเดือน
อยากได้
เป็นลูกแรกดิ
ลูกสองครับ
ลูกสองท้องห้าเดือน
อยากได้สามสิบเอ็ดครับ
ตัวนี้สามหมื่นเอ็ดตัวใดอีก
ตัวนี้ ตัวนี้แม่สาว
ตัวนี้แม่สาว แม่สาว
ครับ
งามๆเลยทับยังเนี่ย
ยังครับ
โอ้อ้วนดีเนาะเจ้าเนื้อ
แม่สาวเนื้อหนังดีๆเลย
อืมคือที่เชียงดีแท้นี่
เครื่องดีโพดครับ ตัวนี้ก็ว่าสามสิบเอ็ดคือกันครับ
อันนี้ก็สามหมื่นเอ็ดคือกันเนาะห้อยเนาะเอา สองตัวครับของห้อยต้นครับ นี่เราได้เราตัวนึงนั่น เอาให้บอกเบอร์ไอ้นะมะ บอกเบอร์นะตัวหุ้นแม่นบอลน่ะตัวหุ้น
แม่นอยู่ครับตัวนั้นก็แม่น
ตัวหุ้นเท่าไหร่นะตอนนั้นน่ะ
ตัวพุ่นว่ายี่สิบสองครับสองหมื่นสอง
อืมยูสองเป็นว่าลูกตัวไหนวุ่นน่ะ
ลูกตัวไหนบุครับ
อืมงามเอาถ้าเอาบอกเบอร์ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปทางคุณให้
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดเจ็ดสามหกครับ
แปดเจ็ดสามหกของให้ต้นนะตัวนี้ก็สามหมื่นเนาะ
ครับตัวนี้สามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นเอ็ดตัวหุ้นสามหมื่นเอ็ด
ครับ
เอาตัวหุ้นเดียวยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
เอาครับผมต้นขอได้ขายครับ ตัวนี้ยี่สิบสองครับ โอ้ตัวนี้แม่สาวที่หื้อห้อยเนี่ย อืมมันใกล้จะทับยังเหรอ อืมแต่มันมันออกลำๆเนาะ ออกลำๆตัวนี้วะ เป็นแม่สาวท่านนี้ทับแค่นี้เนาะ เชื่องดี
สามสองร้อย คุณเดมาเหรอคุณเด
ครับนี่ก็ห้องไว้หมื่นหมื่นกับห้าพัน สามร้อยเอาว่าครับเจ้าของเจ้าของคนห้องไว้ครับ หมื่นห้าพันสามร้อยคนห้องไว้ ครับนี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่คือกันก็ห้องไว้กันเนี่ยครับ หมื่น สามพันสองร้อยหมื่นห้าพันสองสามร้อยครับนี่เป็นห้องไว้สองตัวเจ้าของคนไปแล้วครับพี่น้องถ่ายเบิ้งครับเทียบราคาเบิ้งนะพี่น้องเด้อ อันนี้คู่นี้เพิ่นห้องไว้ตัวละหกพันพี่น้องตัวแม่สายเก็บครับ นี่ห้องไว้ตัวละหกพันพะนะครับพี่น้องนะ นิดหน่อยเทียบราคาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งครับ เช่านมเราตัวนี้ ครับถ่ายบรรยากาศครับ พี่น้องก็เข้ามาหาเบิ้งซื้องัวกันหลายอยู่พี่น้อง เนี่ยครับหลากหลายอยู่หุ่มเบิ้งหุ่มเบิ้งงามกันครับตัวนี้เพิ่งกำลังต่อรองกันอยู่ หุ่มเบิ้งงาม
มาเปิดประมูลมาเปิดประมูล เอาเพื่อได้ไฮไลท์ก็หาร้อยเอา เอาเพื่อได้ไฮไลท์ก็หาร้อย
เนี่ยนายห้อยเพิ่งกำลังว่าอยู่เนี่ยครับต่อรองราคาอยู่เนี่ย คือกำลังต่อกันอยู่
แต่เป็นตาเสือตายมาตัวว่าตัวบางใหญ่บักดี โอ้สื่อไปเป็นแม่อีนั่นก็นะบัดใดอ่ะคือพ่อแล้ว อีกับข้าบ่มีแม่พอดี
เป็นงัวห้างลูกตัวในห้อย อืมมันมีลูกด้วยเนี่ย อันอันอันน้องห้อย น้องห้อยเป็นงัวแม่สาวเตี๋ยน้องห้อย
ลาซะ
กำลังต่อกันอยู่
หนึ่งว่าลูกแรก
งัวห้างลูกมาเนาะ
มันแถวล้น
อืม
มันก็
อืม เขียวล้วน
จอยเป็นธรรมดา
มันก็เลยจอย งอจอยครับหุ่มเบิ้งงอจอย
ขายตกบ่พอ
สวัสดีครับนายห้อยนายห้อยสวัสดีครับผม ใส่หลังเงื้อผู้ใด มานี่เขาได้นี่มาถามไอ้ถามนี่ละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายห้อยอย่างน้อครับ
อ่า แจบอมครับ
นายห้อยผู้บ่าวเจ๊บอม
ครับ
ครับผมเอาได้อย่างมาเมื่อเนี่ย
อ่า ในงัวทองครับ
งอทองทองตัวไหนนี่ลูก
งัวทองท้องวีโก้สองล้านครับ
ทองวิโก้เจ๊วิโก้สองร้าน
ครับ
โอ้จากเดือนแล้วนี่เหรอ
แปดเดือนแล้วครับ
โอ้แปดเดือนแล้วมีใบน้ำมาเนาะ
ครับ
มีใบน้ำเนาะ
ครับ
เอาโอเค อันนายห้อยบอกเบอร์เนี่ยเอา
อ่าศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งสาม
ครับแปดห้าหนึ่งสามห้อยเจ๊
เจบอมครับ
เจ๊บอมเอา
ซื้อเฟซเลย
ชื่อเปลี่ยนเลยนะครับแปดสองเท่าไรก็เปิดเท่าไรก็
ครับ อ่าสองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันเนาะครับรับประกันท้องพร้อมเนาะเอาไปส่งได้พร้อมเนาะ
ครับผม ครับครับ ครับครับ
เอาครับผมโทรหาเจ๊บอมนะครับเด้อตามเฟซนะหรือไม่ก็เข้าไปในเฟซได้เนาะ
ครับ ครับผม
ชื่อเฟซว่าเจ๊บอมเดี๋ย
เจบอมครับ
เจ๊บอมอ่าโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดี
ฝากช่องไอ้นำเด้อให้คอยเบื้องยัง พอเพียงเลี้ยงตัวได้ ครับผมขอบคุณครับ โอ้ พูดละไปรอจินน้องไงนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย หาหอจิงไข่ไว้พร้อมรถเนี่ย
เรียน
ไปลุ้นเอาอย่างเดียวว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ครับผม
ไม่มาใส่เยอะเพียดมาบ่
บอครับ
อืมไปลุ้นเอาเนาะ
ยังจะเรียก รุ่นเอาครับรุ่น
เป็นลูกแรกจริงเหรอเนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะเอาลูกลูกแรกเขาเป็นตัวผู้ตัวแม่
ครับ ตัวแม่ครับ
โอ้ตัวแม่วันนี้รุ่นตัวแม่อีกเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาพอได้ขายครับน้องห้อยขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เนี่ยครับเบิ้งข้างๆก็ได้ครับนี่เด้อเบิ้งข้างๆเนี่ยมันโยกข้างๆได้ครับ อืมเนี่ย นะครับ มันเป็นลูกคุณบอกโอลงโอลงอยู่น่ะ
แม่นครับแม่น
<laughs> อืมเนี่ยครับทกถอนบ่มีเนาะ ประกันทุกอย่างพูดละลามหมดแล้ว
สิออกแล้วครับสิออก
ลามหมดแล้วลามหมดแล้วครับเอาโอเคครับห้อยครับขอบคุณครับผม
ครับ
หัวหน้า
มารับจ้างบอกหัวมาเลย
หัวรับจ้างแจ้งไว้เพิ่นละ
เอาครับพ่อบุงครับผมอยู่กับตลาดนัดบ้านหนองขามเนาะพ่อบุงเนาะ
ครับ
เอามื้อนี้ได้อย่างมาเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวสาวๆจ้อยๆนี่อ้วนๆเนี่ย
ของนายออม
ของพ่อออมเด้เอาบอกราคาให้ด้วย
ราคาตัวไหนออม
เก้าพันเนาะของห้อยออมเนาะเอา
เก้าพัน เออ
เอาถ่ายเบิ่งก่อนมันก็สูงดีอยู่เนาะพ่อออมเนาะ แต่เราตกน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยนึงเนี่ย
ย่างหัวปลา
งอปลางอโคก มันห้องอย่างมันหาหมูเองเด้ อืมมันเป็นสายหูเนาะ จอย มีเบอร์บ่ล่ะ
ฮะ
มีเบอร์วะ
มี
เอาพ่อบอกกันนะ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สี่สามสาม
สี่สามสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปดพ่ออ่อนเนาะ
ครับ
ครับผมอ่อนขอบคุณครับ
เห็นบอกว่านี่เกียร์
เห็นว่าบัตร
เอา
ตาย
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อได้ได้แม่สาวมาเนาะมื่อนี้เนาะเอาแม่สาว
ได้แม่สาวครับได้แม่สาว
สงสัยสืบยายเขากิน
อยู่ข้างล่างสวยๆ
ครับ
นี่
เอาเปิดตัวไหนเนี่ยเหรอ
แซงเข้ามาได้ใจซ่อมเบิก
เปิด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
สาวน้อยเนาะ
ครับสาวน้อย
สาวน้อย
สวย
สวยสวยๆ เอาบอกเบอร์นะครับพ่อ
ๆครับศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดคุณพ่อ
ครับคุณพ่อวิริชัยครับผม
คุณพ่อวีชัยวันทางแนวเนาะครับผมครับผมขอบคุณครับหนึ่งหมื่นสี่พันเด็ก
ครับทางไหนครับ ครับผม
ครับหมื่นสี่พันเนาะตัวหาเราครับพี่น้องเอ้ย
โอเคครับ
ครับแข้งขาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับแข่งขาดี
ครับสาวน้อยเก็บเขาเลี้ยงเนาะ
ครับบ่ทกบ่เตะ
บ่ถกบ่เตะบ่ถอนครับขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้คือมาตัวเดียวบ่มีงอเตียงจังได
เอานี่เดี๋ยวอันหนึ่งเอามา
เอาก็ควายเด้อควายนี่เท่าไหร่เนี่ยเอาขายแล้วโอ้คนขายไปแล้วเนาะโอ้โชคมาเนาะเนาะ
ขายแล้วครับขายแล้วครับ จ้า
เอาครับครับ พ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพ่อหมานมาพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านหนองขามนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้พ่อหมานได้มาหนึ่งสาว ลงรถทั้งเทิงก็มีมันบ่อีกสองสาว
ครับ
เอาเอาสาวนี่ก่อนเนาะ
สามสาว สามสาวพูดอะไรอยู่
สาวตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยสูงๆเนี่ย
เออสาวตัวนี้ผมมาเจียวอัน อย่าไปด้วย บอกแล้ว เดี๋ยวทิปหกห้าร้อยไหม
หืม
หมื่นหกห้าร้อยไหม
หมื่นหกพันห้าร้อยเนาะเป็นราคาห้องเนาะโอ้ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ไงอยู่
อืมเอาพ่อหมันบอกเบอร์เนี่ยเอา
สิบหกห้าร้อย โอ้ จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่เอา
อืมนี่ของประมาณเนาะ ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง
ครับ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเอา ครับประมาณขอบคุณครับผม ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนเหรอสองสิบหกห้าร้อยดิพ่อ
แม่นครับสิบหกห้าร้อยครับ
เอาโอ้ขอนี่งามๆครับ โอ้สูงดีเด้เนาะ
เงาดี
สูงยาวตะเก็บไปอยู่ เดี๋ยวที่อัน เดี๋ยว
ทับได้สามเดือนแล้วเนี่ย
อืมทับได้สามเดือนแล้ว
ครับพันแล้ว
เงินผม
พันรอบแล้ว
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตัวนี้ไปให้เพิ่นเบิ้งให้
ครับครับ ถอยมาลูก
พอซื้ออยู่เดี๋ยวตัวนี้สิบหกห้าร้อยสีแดงดี ตัวได้จังน้อยบ่นี่พ่อเหรอ ตัวได้จังน้อยอยู่บ่เนี่ย
ได้ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
เออคันว่าไกลไปส่งให้ได้
อืมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไกลก็ต้องเพิ่มค่าน้ำมันอีก
เออก็ว่ากันไปอยู่แล้วแหล้วเนาะของท่านนะคุณเคียงดีเนาะ
โอ้ยคุณดีพด
อืม หมื่นหกห้าร้อยครับ เอาประมาณขอบคุณครับผม
ครับเอามา สามสี่ตัวทั้งแม่ลูก
อืม อืมไม่ลูกก็มีทั้งเครื่องเนาะเอาเท่านี้ละวัน
แม่ลูกอยู่ทางเทิงมันหลายตัวขี่ขานเอาลง มันเอาลงได้อยู่หักพอเอาลง
อืมถึงง่ายคุณอยู่พอเนาะ
คุณดี
ครับมื่ออื่นก็จะไปพูดอีกเนาะบ้าน
ไปครับ
เอาฝ่ายเนาะ
ไปครับ
ครับพอครับขอบคุณครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณพ่อบุญถึงคุณพ่อบุญถึงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม
คุณพ่อบุญถึงอยู่ตลาดนัดบ้านขาม
หนองขามครับผมอำเภอคอนสวรรค์
หนองขาม วันนี้ไปเลือกตั้งเนาะ
ครับผมเลือกตั้งครับ
เอาโอเคครับผมเอาเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมมื้อนี้มาจากตัว
ครับผม เมื่อนี้มาทั้งกล้วยทั้งง่วนเนี่ยหาของตัวอยู่ครับผม
อืมขายไปแล้ว
ขายขายไปแล้วครับครับกล้วยก็ขายไปแล้วง่วสาวก็ขายไปตัวหนึงแล้ว
ควายขายหมดแล้ว บาท บาทนี้เหลือตัวแม่
เหลือตัวแม่ทั้งสามครับแม่สาวใหญ่ตัวหนึ่งสาว
เออ
นั่งๆอีกน้อยๆอีกสองครับผมื
อ มอันนี้เด้นี่อันงามๆนี่เด้เนี่ย สองตัวนี้เด้
น้อยๆแดงๆนี่บ่ครับ
ครับคู่นี้นี่ถึงไหน
คู่นี้ครับผม
ยกคู่เลย
ครับคู่นี่ว่าสิบหกห้าร้อยครับราคาครับจะจ่อกันรถ
เอา เออ เป็นราคาคู่เนี่ยวันที่สิบหกห้าร้อยตกตัวละแปดพันกว่าบาทเนาะ
ราคาคู่ครับผมยกแพ็คครับ ครับผมแมนครับ
เออมันก็บอกแพงตัวเนี่ยว่าตัวละแปดพัน
ครับราคาเบาๆครับตัวเมียทั้งคู่ครับผม
สีแดงดีพร้อมตัวน่ะ
เชื่องพร้อมครับ
อืม
ครับนิสัยดีเชื่องทุกตัวครับผมเชื่องครับเดินได้จับ
อืมเนี่ยเนื้อหนังก็ดีเนาะพ่อเนาะ
เนื้อหนังหนาครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง ครับ
เนื้อหนังดียุอกยอกหย่ออุยุอยู่ อืมครับ ตัวใหญ่นี่เด้เนี่ยสาวใหญ่นี่เด้
ครับผู้สาวนี่ครับง่วงกำลังเต็มสองปีครับจะทับแล้วนะครับเด้อนี่ครับ
อืม
เป็นประจำเดือนแล้วตัวนี้ผมเปิดไว้ยี่สิบแปดห้าร้อย
อืมสีแดงดีเนาะ
ครับผมสองหมื่นแปดพันห้า
งอใหญ่สูงไปได้นี่พ่อ
ร้อยสี่สิบบวกครับเกือบร้อยห้าสิบครับ
เนาะ
ครับผมแมนครับ
โอ้เอาสองหมื่นเท่าก็
สองหมื่นแปดห้าร้อยราคาให้ต่อรองครับผมครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยราคาให้ต่อรองผิวมันผิวมันดีเนาะ
ครับมันดีนิสัยดีครับผม
อืม
ผิวดี
แข้งขาดีไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
แข้งขาดีทุกอย่างครับรับประกันตามนี้เห็นไหมครับ
ครับครับครับให้ไปถึงนะครับเด้อเนี่ยดูเรื่องก็ดีเนี่ยเบื้องหน้าครับ อืม
สายมันห้องครับ
สายบามันเอาคุณพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอา
ครับศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
สองแปดสี่หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์แปดห้า
ครับ ครับผม
หกสามเจ็ด
ครับผม
หกเก้าห้าหนึ่งครับผมนะครับผมครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมเดี๋ยวไปถ่ายทางในก่อน
ครับ
งามงามงาม
แข้งขาดีโบกไงหัวแต่ละตัวเนี่ยครับ อ่ะยืนดีๆดูลูกยืนดีๆเออยืนดีๆเอ
อืม ครับตัวแดงตัวแดงกับเพชรดำด้วยเนี่ยตัวแดงนี่เนาะมันธรรมดาเลยเนี่ยแดงครบหมดเลยตัวน่ะบดด้วยเนี่ยเก็บไว้แต่ละคนทุนหน่อยพร้อมตัวเนี่ยเนาะ
อ เพชรดำครับผมแมนครับครบเลยครับ ครับตัวนั้นครบครับ น่าเก็บครับ
อืมสองตัวเนี่ย ท้องก็อีกเก้าเดือนวันนี้ก็เสียงงอท้องไปก็ได้ทั่วจะได้ออกเป็นตัวเนาะ
ครับแมน
นี่เป็นตัวเลย เอาขอบคุณถึงขอบคุณครับผมขอบคุณหมานเด้ออืม
ครับผมครับครับ
นี่ที่อันนี้เพิ่งขายกันไปแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับผมขายไปแล้วครับผมตัวนี้หมื่นห้าร้อย
อันนี้ของพ่อพูดถึงคือกันวะครับเนี่ย ขายไปแล้วทีเนี่ย
ครับผมหมื่นห้าร้อยครับผมหน้านี่ครับ
ขายขายไปแล้วหมื่นห้าร้อยเนาะ
ครับผมหน้านี่งามครับนี่ครับ
อืม ครับเนี่ยครับในตลาดเพิ่นเพิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นงัวอยู่ประมาณจากจากเดือนนึงพ่อเนี่ย
ครับเนื้อหนังดีแข้งขาใหญ่
จากเดือนเฮ้ยเนี่ยประมาณหกกี่เดือนได้บ่เนี่ย
ตัวนี้จะเข้าแปดเดือนแล้วครับผมตัวนี้ครับแมนครับเจ็ดเดือนกว่าครับ
อืม ขายขายไปละหมื่นกับอีกห้าร้อยทีบัดนี้
ครับผมหมื่นก็ห้าร้อยครับ
ครับครับเทียบราคาเบิ้งเด้อแข่งขาดีครับถ่ายให้เบิ้งครับผมนี่เห็นไหมงาม ครับ
โบกดี
เอาพอมาถึงขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับครับ
โอ้พอมาถึงขายดีเนาะงัวงัวเราจับมาได้ตัวดีๆคุณภาพซื่นเชื่องเนื้อหนังดี
ครับผม คุณภาพครับเด่นคุณภาพได้ครับจับนมบายนมได้
อืม
เดี๋ยวผมสั่งไล่โชคดีเด้อแม่เด้อครับผม ไปโชคให้มัน
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอปิดคลิป ตลาดนัดบ้านขามไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำ มื้อนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ